เราเช็ค one two three ครับวันนี้ผมก็ จะมา test ไมค์นะครับ ก็คือไมค์ตัวนี้นะครับ ammoon นะครับ S 400 USB นะครับ ตัวที่ผมเคย รีวิวไปนะครับก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมเอามาต่อกับโทรศัพท์นะครับ สมาร์ทโฟนนะครับ โดยที่ผมเร่ง gain ไว้อยู่ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับตัวนี้นะครับ ห่างจาก ปากผมถึงไมค์นะครับ ประมาณ 1 ไม้บรรทัดนะครับ ตัวนี้ก็คือนะครับตัวนี้ที่ผมเชื่อมต่อนะครับ ต่อจาก ไมค์นะครับ แล้วก็ ไปที่ โทรศัพท์นะครับตัวนี้นะครับ โดยใช้สาย OTG นะครับ เสียบเข้ากับโทรศัพท์นะครับ โดยที่ผมใช้ โปรแกรมบันทึกวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็เป็นของ Shure นะครับ Shure Motif นะครับ ก็สามารถใช้ได้กับไมค์ตัวนี้เลยนะครับ สามารถ ใช้เป็นไมค์ external ได้นะครับ บันทึกเข้าวิดีโอนะครับ เราก็จะมีเสียงรบกวนบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า ผม บันทึกในบ้านนะครับ แล้วก็เปิดพัดลมด้วยนะครับ มันร้อนนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ ว่าเสียงมันชัดไหมนะครับ ทั้งเสียงพัดลมหรือเสียงสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับ ครับตัวนี้ก็คือเสียบเข้ากับสมาร์ทโฟนเลยนะครับ มันสามารถใช้งานได้นะครับ เป็นไมค์ external ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นกีตาร์นะครับ ไปพร้อมกับ พูดไปด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ เราสามารถเสียบกับ โทรศัพท์แล้วก็สามารถเป็นไมค์ได้เลยนะครับ external ได้เลย ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ เพียง ที่ผมใช้นะครับก็เป็นแอปของ Shure นะครับ Shure Video นะครับ ลองมาโหลดจาก Play Store นะครับ หรือ Google Play นะครับ ลอง โหลดแล้วก็หรือถ้าใครอยากจะใช้ก็ลองซื้อไมค์ตัวนี้นะครับ มาใช้ดูนะครับ แล้วก็ เสียบกับ โทรศัพท์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องลง driver หรือไม่ต้องเซตค่าอะไรเลยนะครับ เสียบเข้าไปมันก็จะ plug and play เลยนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมพูดอยู่นะครับ ผมก็พูดห่างจากไมค์ประมาณ 1 ไม้บรรทัดนะครับ ตรงนี้นะครับ จากปากผมถึงไมค์ตรงนี้นะครับ ก็ลองฟังเสียงดูนะครับว่ามันชัดไหมนะครับหรือยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมี ปุ่มเพิ่ม Echo ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองพูดแล้วก็เพิ่ม Echo เข้าไปนะครับมันก็ จะมีเสียงก้องๆนะครับลองฟังดูนะครับ นะครับอาจจะได้ยินเสียง Echo ตอนนี้นะครับก็เหมือนมกทายกวัดนะครับฮัลโหลฮัลโหล check check one two three one two three นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะยิ่งมี Echo มากขึ้นนะครับ ตามนี้นะครับ ผมขอปิดไปเลยนะครับเพราะเราถ้าเราทำเพลงนะเราก็ไม่ได้ใช้ Echo จากตัวไมค์นะครับ เราก็ปรับเพิ่มเอฟเฟกต์ที่โปรแกรมทำเพลงนะครับ ครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เอามาลองถ่ายวิดีโอนะครับเสียบตรงเข้าโทรศัพท์เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ ถ้าใคร อยากเอามาใช้ดูก็ไป หาได้นะครับซื้อได้ตามช็อปออนไลน์นะครับ Lazada หรือ Shopee นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ